แต่ดื้อกับสน
มีแต่ที่ดอกสนนี่เหรอ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาพบพ่อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง
พ่อขอกินน้ำก่อนเลย
นี่วันนี้ได้ พวงนมพวงนมพี่น้องกับปิ้งไก่ ตำหมกทั่ว ต้มหน่อไม้ผักกาดหินแซ่บ
หนูให้พ่อครับ
ขอบคุณครับลูก เอาน้ำให้พ่อเหรอลูก
แต่ หนูเอาน้ำมาให้พ่อ
เหรอครับ
ใช่ครับ
พ่อกินแล้วลูกเอาไปเก็บไป
ฮะ เห็นไหมแต่หนูรักพ่อ
หนูรักพ่อเหรอครับ
ใช่ครับ สวัสดี หนูรักพ่อมากเลย
โอ้ย
เราบอกว่ามวยพอทำไมต้องชื่อไม่พอกับพ่อ
เอาไปเข้าห้องน้ำ
เปิดช่วงละ อ่ะอีกไหม
อ่ะไหม
มันป้าไม่เข้านะ
พวงนมพี่น้องพวงนมแซ่บๆมื้อนี้ นี่ มักพี่น้อง ใส่ซอสฟ้าเขียวลงไป โนโมโตะลงไปพี่น้อง ก็ทำ ขั้นตอนตัวพี่น้องมัน
เข้าห้องน้ำวานถุงเท้าเปียกหมดแล้วนะ
ครับลูก
ถอดถุงเท้าก่อน
มาช่วยพ่อทำกับข้าวหน่อยเร็ว
มาทำอะไรเนี่ย
ตีเรียบร้อยพี่น้อง พวงนมเตรียมโต๊ะย่างบัดนี้เฮา
ว่าดีไหม
ทำไมไม่เอาน้องออกมาล่ะ
แล้วก็ปิ้งไก่พี่น้อง
หนูลืม
ปิ้งไก่ตำบักทั่วปิ้งพวงนมหน่อไม้ผักกาดหินมาเนี่ยโอ้ยมาแซ่บๆน้องกันอร่อยเพียบพี่น้อง
หยุดไอ้ยา